วันเวลาก็ ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะ แป๊บๆก็ เดือน ท้ายสุดของปีแล้ว ชีวิตของคนเราก็ ไหลเรื่อยไป อย่างนี้นะ เวลามันไม่ คอยท่านะ นั่นสิ่งที่เรา ทำได้ก็คือการ <coughs> สร้าง คุณงามความดีนะ เกิดขึ้นในใจเรานะ ในความดีนี่ เป็นเหตุใช่ไหมผลก็คือความสุขนะ หิตายะสุขายะ เวลาที่เราทำอะไรเรา อธิษฐาน เพื่อประโยชน์และความสุข อะไรที่มันเป็นประโยชน์หรือว่าเป็น ความสุขในชีวิตเรา บุญเนี่ยก็มีอยู่หลายอย่าง ในทานเหตุอย่างนี้ ความสุขที่จะได้รับจากทานเหตุก็คือการมีโภคทรัพย์มาก ความไม่เดือดร้อน ความที่สะดวกสบาย มีปัจจัยสี่ในการใช้สอยนะ ศีลเหตุนี่ผลคืออะไร ผลคือความพรั่งพร้อม ความสมบูรณ์ แห่งร่างกาย แห่ง มิตรบริวาร ความสุข ที่มัน ในด้านกายภาพ รูปลักษณ์ สัมพันธภาพบุคคล ศีลเหตุ ทานเหตุมีผลก็คือความฉลาดนะ ภาวนาเหตุเนี่ยนะ ถ้าเราสร้างเหตุในการภาวนาเนี่ย นั้น การทำบุญมันก็ทำให้ครบ ทุกส่วนอย่างนี้นะ โดยเฉพาะภาวนาเหตุอย่างนี้ ที่เราจะ ข้ามพ้นจากภัยของวัฏฏะสงสาร เห็นไหมเราจะเห็นภัยต่างๆเยอะแยะเลย ทั้งภัยภายนอกแล้วก็ภัยภายใน บางทีอะไรจะเกิดก็จะเกิดขึ้นนะ น้ำท่วมแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดนะ มันเกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกเวลาเลยนะทุกวันนี้ มันไม่ได้มีสัญญาณในการแจ้งเตือนบอกกล่าวนะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องเตรียมตั้งรับมาแหละ ป้องกัน นะ ป้องกัน ที่มันจะเกิดขึ้น ป้องกันในการปรับตัวนั่นแหละ การปรับตัว <coughs> ยอมรับ ในสภาวะต่างๆที่มัน มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้น กับชีวิตของเราได้ ไม่ว่าจะเป็น ในทางที่มันดีหรือไม่ดีนะ นั้นว่าให้มี สติมีปัญญา ในการ ศึกษาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะ โดยเฉพาะการเรียนรู้ชีวิตเรานี่นะการเรียนรู้กายใจนี่ นั่นเราเกิดมาเนี่ยก็เพื่อได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้นี่แหละ ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของชีวิต ทำตนเองให้เป็นเสขาบุคคล คือผู้ที่ ต้องศึกษาอยู่ เรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องจิตเรื่องใจนี่ เป็นเรื่องที่ เข้าใจยากอยู่พอสมควรนะ แม้ว่าบางทีเราจะ เรียนพระอภิธรรมกันเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ เกี่ยวกับจิตเจตสิกกับรูปกับนิพพานอย่างนี้ แต่ว่านั่นก็คือการ เรียนในระบบ ที่ว่าเป็น ภายนอกนะ แต่ถ้าเราเรียนเข้ามาข้างในดูตัวเอง ดูจิตที่เป็นจิตจริงๆ เจตสิกที่เป็นเจตสิกจริงๆ รูปนิพพานที่เป็น จริงๆอย่างนี้มันก็จะได้ประโยชน์มากนะ นั้นเรียนข้างนอกด้วยก็เรียนข้างในด้วยนี่แหละ อารมณ์ความทุกข์ ความเศร้าหมองความ ชัดเจนความดีความไม่ดีอะไรต่างๆ ที่มันปรากฏขึ้นในกายในใจเรานี่ มันทำตนเป็นผู้ศึกษา ไม่ปล่อยปละละเลย ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นในกายในใจเราเนี่ย มันก็มีหน้าที่ของมัน หน้าที่ของมันก็คือการที่ให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้ ได้ทำความเข้าใจมัน ทำความเข้าใจตนเอง ความคิดความกังวลความฟุ้งซ่านความปรุงแต่งต่างๆเนี่ย ท่านว่ามันเป็นของชั่วคราวอย่างนี้ เอ๊ะเราก็ดูซิว่ามันเป็นของชั่วคราวยังไง ทำไมเกิดขึ้นทีไรมันก็กระทบใจเราทุกทีเนี่ยเพราะอะไรเนี่ย เพราะว่ามันขาด สมาธิขาดปัญญาที่จะเข้าไปเห็นนะ ขาดสติที่จะเข้าไปเป็นตัวเตือนเรานะ สตินั้นเป็นตัวเตือนเรา ปัญญานั้นเป็นตัวตัดนะ ตัดวงจรของความทุกข์เหล่านั้น นั้นถ้าเรามีตัวเตือนบ่อยๆอย่างนี้มันก็ ทำให้เราได้ เห็นชัดในสภาวะในชีวิตของเราเนี่ย นั่นคนเราเนี่ยก็ อยู่ได้ด้วย การ ตื่นรู้ในการรู้เท่าทันนั่นแหละ นั่นเรามีสติบ่อยๆรู้สึกตัวบ่อยๆขึ้นมา ทำให้จิตเรามันมีกำลัง ไม่หลงไหลไม่จมในความทุกข์นะ ไม่หลงจมในอารมณ์ต่างๆที่จะเห็นอารมณ์ขาดตอนเป็นช่วงๆไปนะ แม้กระทั่งความคิดความวิตก ความกังวลต่างๆความฟุ้งซ่านความไม่ถูกใจเราความที่ มันบังคับไม่ได้อย่างนี้ มันก็จะเห็นสภาพทำสิ่งเหล่านี้นะ ในความที่มันบังคับบัญชาไม่ได้ ความที่มันไม่เป็นสมหวังดังใจเรา ถึงว่าบางทีเนี่ยโอ้ชีวิตนี่มันก็สอนให้เราได้เรียนรู้นะ สอนให้เรายอมเหมือนกันเถอะ ยอมลดลาวาศอก ยอมที่จะ ถอยหลังเพื่อเดินหน้านะ เพราะฉะนั้น ตัณหามานะทิฏฐินี่มันก็เป็นเครื่องหนักนะ ในชีวิตของคนเรานี่ อยากได้มักใหญ่ ใจแคบมัน สิ่งเหล่านี้มันเป็นเหตุ ของความทุกข์ ที่มันบงการชีวิตของเราอยู่ นั้นบางทีเราก็ทำเนี่ย ผู้รู้ท่านก็สอนเอาทำแล้วก็ทิ้งอะไรนะ ทำแล้วก็ไม่เอาไม่มีไม่เป็นอะไรกับมันนะ พอผลของความดีมันก็เกิดขึ้นของมันอยู่แล้วแหละ นะ นั้นบางทีการที่เรา แบกไว้เราก็อยากเป็นคนสำคัญบางที อยากให้คนอื่นนั้น ชื่นชมเราเห็นว่าเรานั้นเป็นคนดี เห็นว่าเรานั้นน่ะดีอย่างนี้ อันนี้เป็นตัวมานะทิฏฐิที่มันอยู่เบื้องหลัง คอยบงการเราอยู่นะ นั้นถ้าเราทำดีนี่มันก็ได้ผลดีของมันอยู่แล้ว มันไม่ต้องรอให้ใครเห็นหรือว่าไม่ต้องรอให้ใครมาชื่นชม มันเป็นบุญกับกายกับ วาจากับใจเราอยู่แล้วนะ นั้นผลมันเกิดขึ้นในบัดนั้น บางทีมันไม่ต้องรอว่าให้ต้อง รอรับผลที่ดีอย่างนี้นะ ที่จริงมันก็เป็นผลเกิดขึ้นอยู่แล้ว คือหมายความว่าเราก็สร้างเหตุนั่นแหละสร้างเหตุดี ผลก็ เกิดขึ้นเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นขึ้นมา ดังนั้นในความ สำนึกในความที่เราได้เห็นได้เข้าใจในธรรมชาติเนี่ยมันก็ ทำให้เราได้ วางลงปรงเป็นขึ้นมา เวลาที่มีอะไรมากระทบอย่างนี้ เรามีสติตั้งมั่นอยู่แล้วก็ สักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าเห็นขึ้นมา อะไรที่มันต้องแก้ไขจัดการก็แก้ไขจัดการไป ตาม บทบาทตามหน้าที่นะ พอสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นได้เนี่ยใจมันก็ เย็นลง มันไม่ไปเดือดร้อนไม่ไปวุ่นวายอย่างนี้ มองเห็นความเสื่อมความสิ้นความสลายไป ของธรรมชาติภายนอกของ ธรรมชาติภายในนี่แหละ นั้นเข้าใจ สรรพสิ่งทั้งหลายที่มันวนรอบ หมุนอยู่รอบๆตัวเรา เป็นไปโดยการเคลื่อนคล้อยโดยการเคลื่อนย้ายโดยการเปลี่ยนแปลง นั้นเราก็ค่อยๆศึกษาทำความเข้าใจกับชีวิตไป มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่าเราเกิดมาก็เกิดมาศึกษาเรียนรู้อยู่แล้ว ทำ หน้าที่ของเรา ในการเข้าไปสังเกต พฤติกรรมของกายพฤติกรรมของใจนี่แหละ เวลาที่ ร่างกายเราทำกิจ การงานต่างๆ และมีสติระลึกรู้ ในกิจที่ทำนั้น หรือบางทีมันมี ข้อที่ให้ต้องคิดต้องตัดสินใจอย่างนี้ มันก็ทำไปด้วยความ กระฉับกระเฉงทำไปด้วยความซื่อตรงของมันขึ้นมา ในการตัดสินใจในการ ดำเนินการต่างๆอันนั้นมีความมั่นคงมีความแน่นอน ในการดำเนินชีวิตของเรา กล้าที่จะ ตัดสินใจ ลองผิดลองถูกกันว่า อะไรที่มันผิด เราเห็นแล้วโอ้มันเป็นภัย เราทำไปเราตัดสินใจไปโอ้มันพูดอย่างนี้ไปมัน กระทบคนอื่นนะ ทำอย่างนี้ไปมันดูไม่ดีนะ หรือว่าคิดอย่างนี้ไปเนี่ยมันทำให้ เกิดความเศร้าหมองขึ้นมานะ มันก็ได้รู้ผล นี่เขาเรียกว่าลองผิดนะ พอลองผิดลองไปแล้วมันผิดอย่างเงี้ยมันก็เกิดผลเดี๋ยวนั้น เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมาเกิดเป็น ความเศร้าหมองขึ้นมา เราก็เพิ่งรู้เราอ๋อเราก็ ฉลาดขึ้นมาได้แล้วว่ามันไม่ดี ไม่ดีเราก็ลดละเลิก ไม่เข้าไปทำอีก ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องอีกนั่นเอง นั้นบัณฑิตนี่ท่านก็จะทำอย่างนั้นนะ อะไรเป็นธรรมอะไรเป็น คุณงามความดีอย่างนี้ เมื่อทำดูแล้ว มันดีขึ้นมาจิตใจมัน ผ่องใสนะมันเกิดเป็นประโยชน์เป็นหิตายะสุขายะขึ้นมานะ มันก็ได้มีโอกาสได้ทำไปเรื่อยๆโดยเฉพาะคุณงามความดีนี่เมื่อได้ทำแล้วมันก็มีโอกาสให้เราได้ทำยิ่งๆขึ้นไป แต่สิ่งที่มันจะควบคู่กันนั่นก็ นั่นแหละทำแล้วมันเกิดความเบาเกิดความสบายขึ้นมานะตัว ตัณหามานะทิฏฐิมันก็ค่อยๆคลี่คลายออกไป ไม่ได้ไปมีไปเป็นไปเด่นไปดังอะไรกับมันทำแล้วก็เสร็จไปนะ ดังนั้นแล้วแต่ว่าคนจะมองเห็นต่างคนก็ ต่างฝึกฝนกัน บางคนฝึกได้มากบางคนฝึกได้น้อยอย่างนี้ เรามาเที่ยวบนโลกมนุษย์กันนี่ก็นั่นแหละ เรามาเพื่อพัฒนาตนเองทั้งนั้นแต่ละคนก็ มาพัฒนาตนเองมาพัฒนาเจ้าของ แบบ พัฒนาได้มากได้น้อยก็อยู่ที่สติปัญญาละทีนี้ นั่นเราก็สร้างเหตุ ทานเหตุศีลเหตุภาวนาเหตุนั่นแหละ เป็นผลขึ้นมานะนั่น มันตัดสินตัวเองได้ เป็นผลที่ ก่อให้เกิด ประโยชน์ขึ้นมา แก่ตนเองและแก่ครอบครัวแก่ลูกน้องแก่ สังคมต่างๆนี่แหละ เพราะวันหนึ่งอย่าลืมนะว่าเราทำไว้มากๆเนี่ยบางทีมันก็ต้องจากมันไปนะ เราไม่จากมันไปมันก็จากเราไปบางที ทำไปด้วยแล้วก็ วางไปด้วยวางใจนะ วางใจไม่ได้ไปหมายมั่นในสิ่งนั้นว่ามันเป็นเราเป็นของเราขึ้นมา คิดแค่ประโยชน์เฉพาะหน้าเนี่ย เราก็ต้องคิดประโยชน์ภายหน้าด้วย ประโยชน์เฉพาะหน้าก็ในปัจจุบันชาติในครอบครัวเราในลูกน้องในบริวารเรา ที่เราจะต้องบริหารจัดการให้เขามีความสุขตามกำลังตามสภาพ นั้นประโยชน์ในภายหน้าเราก็ต้องเผื่อเอาไว้ด้วยว่าเราเดินทางมาคนเดียวนะนี่นะ วันหนึ่งเราก็ต้องจากมันไปหรือไม่ก็ สิ่งเหล่านั้นก็ต้องจากเราไปอย่างนี้ เราจะเห็นความทุกข์ของผู้คนนะ ทำให้ใจเรามัน บางทีมันเตือนเราขึ้นมานะ เห็นความทุกข์ขึ้นมานะ อย่างครั้งพุทธกาลเนี่ยนางปตาจารานะ เห็นความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น นางกีสาโคตมีอย่างนี้นะ ลูกต้องพัดพรากตายไปนะ นางปฏาจาราเนี่ยก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะ ทั้งสามีทั้งลูกสองคนทั้งพี่ชายทั้งพ่อแม่นะ ภายใน24ชั่วโมงนี่นางก็เห็นความทุกข์ที่มัน ทับถม ใจมาก ก็เรียกได้ว่า วิปริตไปเลยในช่วงนั้นนะ พวกเราลองนึกตนเข้าไปเปรียบเทียบกับพระนางดูนะ ว่าเรา สูญเสียขนาดนั้นในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ สภาพจิตใจมันเหมือนกับถูกหักนะถูกหักอกนะ ความได้ความดีความมีความเป็นเนี่ยโอ้ งั้นสภาวะที่ถูกหักอกนี่มันทุกคนเจอนะ บางคนก็พ่อแม่เสีย แฟนทิ้ง ลูกเสียอะไรเงี้ยทรัพย์สินวอดวายต่างๆเนี่ยนั่นเป็นสภาวะที่มันถูกหักอก ใจมันแตกสลายไปเห็นปะ นั่นคือความที่ มันสอนเรา ธรรมชาติมันสอนเราอย่างนั้น มันที่จริงมันก็เตือนเรามานานนั้น แต่เราไม่ค่อยได้สนใจสำเนียกมัน ตั้งแต่เราสายตาฝ้าฟางมามีผมงอกขึ้น มีกำลังลดลงมีหนังเหี่ยวย่นต่างๆเหล่านี้ นั่นมันสอนเราอยู่ทุกเมื่อเลย แต่ว่าเรามองข้ามเราละเลยมันบางที ถึงว่าเนี่ยก็ทำไปด้วยเราก็ต้อง ทำใจไปด้วยทำกิจแล้วก็ทำจิตไปด้วย ทำกิจก็คือทำหน้าที่ของความเป็นอะไรต่างๆก็ตามนี่แหละ ขณะเดียวกันก็ไม่ได้แบกหมายมั่นเอาไว้ ในการฝึกจิตของเราไปด้วยนะ ไม่ต้องไปเด่นไปดีไปมีไปเป็นหรอก การปิดทองหลังพระนี่มันทำแล้วมันสบายใจนะไม่ต้องให้ใครรู้ เราทำของเราไป ทำไปด้วยก็วางไปด้วยนะไม่ได้ทำเพื่อมีเพื่อเป็นเพื่อเอา ไม่ต้องอยากเป็นคนดีคนเด่นคนดังอะไรนะ ต้องยอมมันจริงๆนะธรรมชาติเนี่ย สอนให้เรายอมตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ ให้เราเห็นความไม่เที่ยงไม่ทนไม่แท้ของสิ่งเหล่านั้นนะ มันถึงจะเป็นไปตามทางได้ งั้นเราฝึกฝนตัวเองนะ คนอื่นเขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขา ก็ต่างคนต่างมาต่างคนก็ต่างไปอยู่แล้ว ต่างคนมาโลกมนุษย์นี่บางคนก็มากอบโกยมาเก็บเกี่ยว อาจจะเก็บเกี่ยวก็จะเห็นประโยชน์แค่ภายเฉพาะหน้านี่แหละ เห็นว่าต้องมีเงินเยอะๆต้องมีอะไรเยอะๆเนี่ยนะ แต่ว่า คนที่ฉลาดเขาก็จะมองประโยชน์มากกว่านั้นนะ ซึ่งเก็บเกี่ยว ภายนอกมันก็ต้องหานั่นแหละถูกต้องแล้ว แต่ว่าก็อย่าลืมภายในด้วย ที่เราจะต้อง พัดพากมัน ในเราที่เราต้องเดินทางต่อ แล้วเราก็มีเสบียงบุญมาสู่ใจเรา ฝึกใจเป็นผู้ให้ ฝึกใจเป็นผู้ยอมได้ ฝึกใจเป็นผู้เย็นเห็นไหม เวลาที่อะไรมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยก็เป็นผู้เห็นได้ เป็นผู้ดูผู้รู้ได้ ไม่เข้าไปตัดสินอารมณ์ สิ่งเหล่านั้นก่อน มีสติเตือนตัวเองก่อนขึ้นมา เป็นกำแพงเป็นเซ็นเซอร์คอยป้องกันใจเราขึ้นมา นั้นมันถึงจะเข้าสู่ระบบของมัน ระบบในการวางในการคลี่คลายของมันเอง ไม่ใช่ว่าเราไปตั้งใจวางไปคลี่คลายอะไรมันดอก พอเรารู้ขึ้นมาตัวตัณหาก็ทำงานไม่ได้ ทำในฝ่ายเหตุนะ เหตุของสมุทัยเป็นเหตุมีทุกข์เป็นผลนะ มรรคเป็นเหตุนิโรธเป็นผลนะ ก็ทำหน้าที่ของเราอย่างนี้ นะฝากพวกเราเอาไว้ เราสวดมนต์ทำวัดเช้ากัน
ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม